กลับมาพบกับ SP Max ไทยอีกครั้งนะคะ วันนี้ลูกค้า Honda Civic ค่ะ เข้ามาเสริมหล่อให้รถด้วยแม็กยางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเป็นยางตัวไหนค่ะ นี่ก็คือล้อกับยางที่ลูกค้าเลือกที่จะใส่นะคะ เป็นล้อเป็นล้อ อาร์ เอส ศูนย์ ห้า นะคะ ขนาด สิบแปด คูณ แปดจุดห้า นิ้วนะคะ ออฟ สามสิบห้า ส่วนยางลูกค้าเลือกเป็นยางโตโยไทย รุ่น Pocket ที อาร์ วัน ไซส์ สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ด้วยลวดลายยางเป็นยางลูกศรหรือยางนุ่มเงียบนะคะสองลายในหนึ่งเดียวนะคะ ยางโตโยไทยมีรับประกัน หกสิบ วันแรกบาดบวมแต่เปลี่ยนเส้นใหม่ให้ลูกค้าฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนใส่เสร็จเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับ Honda Civic ค่ะ ที่เข้ามาเป็นแม็กยางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแม็กยางใกล้ๆเลยค่ะ แม็กที่ลูกค้าเลือกจะเป็นแม็ก อาร์ เอส ศูนย์ ห้า นะคะ ขนาด สิบแปดคูณแปด นิ้วครึ่งค่ะ ออฟ สามสิบห้า ส่วนยางที่ลูกค้าเลือกเป็นยางโตโยไทย สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะคะ รุ่น ที อาร์ วัน ค่ะ ค่ะ ลูกค้าสามารถกลับมาใช้บริการหลังการขายได้นะคะ ทั้งสลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โล ยางโตโยไทยมีรับประกัน หกสิบ วันแรกบาดบวมแตกเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีนะคะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max ไทย ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ